สวัสดีค่ะหยกจากช่อง YouTube ส้มเช้งสามช่าค่ะ เป็นคนไม่มีคิ้วเลย คิ้วน้อยมาก ต้องเขียนคิ้วตลอดเวลาแล้วคือบางทีเป็นคนรีบอะเป็นคนชอบทำอะไรเร็วๆ บางทีต้องมานั่งเขียนคิ้วอะไรเงี้ยเสียเวลามาก เราถ่ายคลิปกันเองที่บ้านเงี้ยค่ะ มันจะเลี้ยวมากๆ บางทีเราไม่ไม่ทันได้แต่งหน้าด้วยซ้ำแต่กล้องก็แบบยกกล้องมาถ่ายแล้วอะไรเงี้ย ถ้าสมมติเราไม่มีคิ้วอะบางทีมันก็เขินๆนิดนึงไม่ค่อยมั่นใจค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเออเราปลูกคิ้วดีกว่าค่ะแล้วมันไม่ต้องเสียเวลาต่อๆที่มันต้องแต่งหน้าตลอดเวลาอะไรเงี้ยค่ะ บางทีถ้าสมมติเรามีคิ้วแล้วเราหน้าสดก็ก็มั่นใจง่ายขึ้น ก็หลังจากที่พบคุณหมอแล้วได้ทำคิ้วมานะคะ ความรู้สึกตอนที่ทำอ่ะมันหายเจ็บเร็วมากทุกคน ไม่ว่าจะราคาถูกแต่ถ้าดีก็โอเค แต่ถ้ามันแพงแล้วมันคุณภาพดีด้วยอ่ะมันก็เป็นราคาที่เราสมควรที่ต้องจ่ายคือ Dr.Orn Clinic เนี่ยเป็นคลินิกที่เอาพูดจริงๆก็คือดังมาก คือดาราเซเลบอะไรเงี้ยเขาก็ก็ก็มาที่นี่กันเยอะอะไรเงี้ยหนูเห็นแล้วหนูก็รู้สึกว่าเออมันมันควรจะเป็นที่นี่แหละ